หนุ่มกรรชัยออกมาชี้แจงแล้วประเด็นดราม่าการจัดรายการโหนกระแสปมเข้าข้างพิมรี่พาย หัวเราะกลางรายการลั่นผมก็อยากด่าเหมือนกันกลายเป็นดราม่าเดือดสนั่นกรณีหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสออกอากาศในวันที่ 6 กรกฎาคม 66 ซึ่งมีแขกรับเชิญคือเจ๊กบและคุณต่ายที่ออกมาร้องว่าเสียหายจากการที่แม่ค้าออนไลน์พิมรี่พาย เบี้ยวการผลิตน้ำปลาร้าจนกลายเป็นหนี้โดยมีทนายแก้วดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลเป็นทนายคนกลางในวันนี้ในโลกโซเชียลมีชาวเน็ตหลายๆคนมองการจัดรายการว่าหนุ่มกรรชัยเข้าข้างพิมรี่พาย และยังมีการหัวเราะสนุกสนานกลางรายการจนเกิดเป็นแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโหนกระแสเกิดขึ้น หลังจากออกอากาศไปล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่ารู้สึกอึดอัดใจ หลายคนเข้าใจว่าผมนำเสนอรายการแบบไม่เป็นกลางตนยืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้น และเรื่องการหัวเราะก็เป็นเพราะเห็นบรรยากาศมันดาวมากแต่ไม่ใช่เราจะไม่ช่วย สุดท้ายก็ช่วยพาเขาไปหาทางทนายไพศาลหลายคนไม่เข้าใจ มีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้เป็นแนวทางกฎหมายที่อีกฝั่งเขารู้แล้วเขาไปแก้ได้ เราก็จะไม่พูดกลายเป็นเราไปเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราไม่ได้เข้าข้างคนมาว่าผมทำตลก ผมไม่รู้จะทำไงเหมือนกันให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเขาได้ยิ้มหัวเราะสุดท้ายคนมาว่าผม เข้าใจว่าคนอยากให้ผมด่าพิมรี่พายผมก็อยากด่าแต่ผมด่าแล้วผมถูกฟ้องใครมาช่วยผม ผมอยากด่ามากเลยไปทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้แต่มันทำไม่ได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไล่ฟ้อง ถ้าผมพูดอะไรพลาดไปหรือดำเนินอะไรพลาดไปหรือไปพาดพิงเข้ามากเกินไปเขาฟ้องผม และการถูกฟ้องไม่ใช่เรื่องสนุกมาด่าผมไม่เหมือนเดิมสนิทพิมรี่พายสิเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้สนิทกับพิมรี่พาย ผมกับเขายังมีปัญหาด้วยกันด้วยซ้ำผมบอกเลยเรื่องขายอะไรผมก็ไม่ได้เข้าข้างเขา บางอย่างผมก็ต้องอิงทางกฎหมายของทนายแก้วคนบอกไม่ได้หนุ่มกับทนายแก้วต้องจัดการพิมรี่พายให้ได้ มันไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไง